ผู้กำกับโจ้เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าห้องเนี้ยมีกล้องวงจรปิดซ่อนไว้อยู่ตัวหนึ่งมันก็ไปก่อเหตุ หลังจากนั้นเนี่ยเกิดเหตุแล้วเนี่ยโจ้จึงสั่งให้เอากล้องออกแต่กล้องตัวที่ถูกซ่อนเนี่ย
อืม
มีคนรู้รหัส password ไม่กี่คน กระบวนการเริ่มวางแผนแล้วเด็ดปีกอินทรีกระบวนการนี้จะมีอยู่4คน
อืม
ในการร่วมมือกันในการเล่นงานโจ้ผมก็ฝากถึงท่านสุชาติไหนๆท่านก็เป็นมือปราบที่ตรงฉินอยู่แล้วนะ
ครับ อืม
ในวงการช่วยไปดูว่าคนที่รู้รหัส
อืม
password กล้องวงจรปิดเนี่ยที่สามารถเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบในวันที่5ได้เนี่ย
อืม
นะเป็นใครปรากฏว่าโจ้เนี่ยมาเป็นตำแหน่งผู้กำกับ
ครับ
นครสวรรค์ ซึ่ง ชำนาญอยู่ในสายปราบปรามยาเสพติด
ครับ
ก็ตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมา
อืม
ชุดเฉพาะกิจขึ้นมาก็คือปราบปรามยาเสพติด
อืม
แล้วทีนี้ก็ไอ คนที่เคยเป็นมือเป็นไม้ในการเก็บส่วยให้กับไอ อดีตผู้กำกับนครสวรรค์เนี่ย
ครับ
นะก็ถูกโจ้เนี่ย
อืม
สั่งยุติไม่ให้ทำหน้าที่
อืม
เรื่องยาเสพติดไม่ให้ทำหน้าที่เรื่องเป็นพ่อบ้านอะไรทั้งสิ้น
อืม ครับ
ตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาใหม่
อืม
ก็เหมือนกับว่า ไปตัดแขนตัดขาเขาละ
อืม
ทีนี้ก็อดีตผู้กำกับนครสวรรค์เนี่ยนะครับ ก็เลยร่วมกันวางแผนนะ
อืม
อันนี้ผมบอกก่อนนะครับพี่น้องประชาชน
คนหนึ่งนะ
เราไม่พูดถึงในคดี
เนื้อหาไม่เกี่ยว
เนื้อหาไม่เกี่ยวสิ่งที่เราจะพู
เออ เบื้องหลังการถ่ายทำ
ดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำ
เออ
ทำไมถึงมาถึงเดชาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
อาจจะให้
อืม
นี่ผมพูดให้ฟังถึงภาพรวมก่อน
ปูพื้น
ตัวพื้นก่อน
เออ
นะว่าที่มาของเรื่องนี้คืออะไร
อืม
ปรากฏว่า ก็มีการติดกล้องวงจรปิด เขาเรียกห้องกาแฟ
อืม
โดยพี่น้องประชาชนต้องตามผมให้ทันนะ
ครับ
ผมจะเล่าให้ฟัง
อืมเอาช้าๆ
ช้าๆ
ชัด
ทีนี้ไอ้ผู้กำกับโจ้เนี่ยนะ มันก็ไม่รู้ว่าห้องเนี้ยมีกล้องวงจรปิดซ่อนไว้อยู่ตัวหนึ่ง
ๆอืม
มันก็ไปก่อเหตุอะไรก็ กล้องเนี้ยมันใช้ระบบ Wi-Fi ของโรงพัก
ครับ
นะใช้ระบบ Wi-Fi ของโรงพัก
อืม
ซึ่งอดีตผู้กำกับนครสวรรค์คนเนี้ย
อืม
สามารถรู้รหัส password
อืม
ที่จะเข้ารหัส Wi-Fi กล้องได้
เข้าถึงได้
โดยเข้าถึงได้โดย
อืม
ดูทุกอย่างในมือถือได้
อืม
นะครับ
ครับ
โจ้ก่อเหตุเมื่อวันที่
อืม
4 สิงหาคม
ครับ 64
แล้วก็พามา 64แล้วก็พามาคุมถุงดำเนี่ยวันที่
อืม ครับ
5นะครับซึ่ง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเกิดเหตุแล้วเนี่ยโจ้จึงสั่งให้เอากล้องออก
ครับ
นะแต่กล้องตัวที่ถูกซ่อนเนี่ย
อืม
มีคนรู้รหัส password
ครับ
ไม่กี่คน
อืม
นะผมก็ฝากถึงพี่ใหม่นะครับ
อืม
ท่านสุชาตินะ ไหนๆท่านก็เป็น มือปราบ
ครับ
ที่ตรงฉินอยู่แล้วนะ
อืม
ในวงการ
ครับ
ก็ฝากพี่ใหม่ช่วยไปดูว่าคนที่รู้รหัส
อืม
password กล้องวงจรปิดเนี่ย
ครับ
ที่สามารถเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบในวันที่5ได้เนี่ย
อืม
นะเป็นใคร
ครับ
เป็นใคร
หายากไหม
แล้วก็หาไม่ยาก
ครับ
ยศพันตำรวจโทอย่างนี้ว่ายศพันตำรวจโท
เออครับ อืม
นะ
อืมไม่เอาไม่ใช่ฉันตำรวจชั้นผู้น้อยอ่ะ
แล้วก็ ไม่มีตำรวจชั้นผู้น้อยผมยืนยันว่า
ไม่มีนะ เหรอ
เรื่องตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เนี่ย ครับ
เป็นว่า ก็มียศพันตำรวจโทนี่แหละเป็นคนคุมกล้อง
อืม ครับ
ในห้องกาแฟ แล้วก็รู้รหัส password ของ Wi-Fi ในตัวกล้องตัวนี้แล้วก็อดีตผู้กำกับนะครับนครสวรรค์เนี่ย
อืม อืม
ก็มีรหัส Wi-Fi เข้าดูได้ในมือถือ ก็รู้ว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
วันที่5นะครับทีนี้กระบวนการเริ่มวางแผนแล้ว
อืม ครับ
เด็ดปีกอินทรีเขาเรียก
อืม
เด็ดปีกอินทรี
ครับ
กระบวนการนี้จะมีอยู่4คนในการร่วมมือกันใน
อืม
การนะเล่นงาน โจ้นะ
อืม
ผมบอกก่อนนะครับว่าเรื่องโจ้ดำเนินคดีทำผิดกฎหมาย เรา ดำเนินคดีไปเลยนะครับไม่เกี่ยวแต่เราจะขอให้ดูที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงไม่เอากล้องวงจรปิดเนี่ยไปให้ผู้บังคับบัญชานะครับทำไมถึงเอามาส่งต่อกันยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ
ครับ
นะ ทีนี้หลังจากที่กระบวนการเหล่านี้ได้ เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปแล้วก็คือว่าสามารถไปเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบ
อืม ครับ
จนได้ภาพนะครับตัวคลิปเต็ม
อืม
ซึ่ง ผมเชื่อว่าคลิปเต็มไม่ใช่มีแค่10นาที
ครับ
มีมากกว่า30นาที
อ๋อที่ไม่มีการตัดต่อนะ
นะ ที่ไม่มีการตัดต่อนะครับ
อ๋อแสดงว่าที่เอามาปล่อยนี่ก็ตัดต่อ
คือตัดต่อเป็นช่วงๆผมเชื่อว่ามันมีตั้งแต่วันที่4เนี่ย
เป็นช่วงๆนะ ครับ
วันที่เขาจับมาแล้ว
อืม
มันน่าจะมีภาพที่เอาตัวผู้เสียชีวิตอะไปโรงพยาบาลแล้วได้ภาพมาได้ไงสื่อมวลชนที่เมื่อวานเริ่มเปิดมา
ครับ อ่าฮะฮะ
อีกช็อตหนึ่งเห็นไหม
อ่าอ่าครับไปส่งโรงพยาบาลปิ้น
โรงพยาบาลนะช็อตแรก
โรงพยาบาลปิ้นกับอะไรอะไรกันนะ
ทีนี้คือสิ่งแรกเนี่ย วันแรกเลยเนี่ยนะครับที่มีการ เอาง่ายๆว่า กระบวนการเหล่านี้ หาคนที่จะเปิดเรื่องเนี่ย หาไม่ได้
ครับ
เขาก็เล่ไปหา
อืม
คนดังๆที่คิดว่าจะสามารถเปิดเรื่องนี้เปิดประเด็นเรื่องนี้ วันที่20แล้วนะ
ครับ
ที่ในช่วงนี้ผมเล่าถึงช่วงวันที่20แล้วเหตุเกิดวันที่4กับ5 2วันนะครับ
ครับที่
แล้วกระบวนการนี้ได้ภาพวงจรปิดนี้ไปแล้ว
ครับ
นะก็คืออดีตผู้กำกับนครสวรรค์เนี่ยได้ภาพวงจรปิดนี้ไปแล้วเนี่ยกับพวกเนี่ย
อืม ครับ อืม
ที่มีพันตำรวจเอกมีนะระดับรองผู้การคนหนึ่งแหละ
ครับ
แล้วก็มีพันตำรวจโทคนหนึ่งรวมแล้ว 4คนแก๊งเนี่ย
อืม ครับ
นะด้วยการต้องการล้างแค้
อืม
นโจ้ด้วยแล้วก็ต้องการ
ครับ
ปั่นป่วนโผแต่งตั้งโยกย้ายเอางี้ว่าปั่นป่วนเพราะว่าปล่อยมาก่อนเนี่ย
ครับ อืม
มีการแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลระดับ รองผบ.ตร.
ครับ
ผู้ช่วยผบ.ตร.
อืม
จนถึงผู้การ
ครับ
นะ เนี่ยปล่อยมาก่อนวันหนึ่งนะก่อนจะมีการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ อืม
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อ
อืม
กระบวนการเหล่านี้มีการติดต่อคนหลายคนที่จะให้เปิดโปงว่าโจ้เนี่ยนะครับ เอาถุงดำคลุมหัว แล้วก็มีนักโทษมีผู้ต้องหาตาย
ครับ
นะแต่ไม่มีใครทำ
อืม
พูดตรงแล้วไม่มีใครทำ
อืม
จนกระทั่ง สามารถติดต่อ คนคนหนึ่งที่อยู่ในวงการตำรวจอ่ะเขาเรียกว่าเอาง่ายๆผมไม่พูดถึงชื่อใครนะ
ครับ อืม
ไปว่าเป็น Facebook อันนึงแหละแต่คนคนนี้
ครับ
เขาก็มี power อยู่ในวงการตำรวจ
ครับ
แต่เขาเปิดไม่ได้เนื่องจากว่าเขาเป็นเพจ dark
ครับ
จึงเปิดตัวตนไม่ได้
อืม
นะจึงต้องอาศัยว่าถ้าตัวเองเปิดไปคนก็จะรู้แล้วก็ไม่ดัง
อืม ครับ
เหมือนผมลง Facebook เนี้ยมันก็ไม่ดัง
ครับครับ
ก็เพราะว่ามันไม่มีภาพ
อืม
เพราะขบวนการเนี่ยยังไม่ปล่อยของออกมา
ครับ
ในการแค่เล่าให้ฟังว่าเฮ้ย มีการทำอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นนะ
อืม เล่าข้อเท็จจริง
เล่าข้อเท็จจริงให้ฟัง
ครับ
สุดท้ายก็ตกมาถึง อาจารย์เดย์เพื่อนผม <laughs> ที่เป็นเหยื่อเขา
เออเรากรรม
ก็ คือว่า เขาก็ให้อาจารย์เดย์เนี่ยเปิด
อืม
อาจารย์เดย์ก็งับเหยื่อเลยเพราะว่าด้วยความหวังดีว่าต้องการให้ผู้ตายได้รับความยุติธรรม
ครับ ครับ
ก็เลยเอามาให้อาจารย์เดย์เปิด
อืม
อาจารย์เดย์ก็เปิดวันเสาร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
อืม
วันเสาร์อาจารย์เดย์ก็เปิดเลย
อ่ะอ่ะ อันนั้นเป็นข้อความนะ
เป็นข้อความว่า
ข้อความ
ให้ช่วยแชร์ไปถึงผบ.ตร.
เออ
ผู้บัญชาการภาค 6อะไรเงี้ยว่า
ครับ เออ
มี
เหตุการณ์แบบนี้จริงหรือเปล่าไปตรวจสอบหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ว่ามีการเอาถุงดำคลุมหัว
ครับ
นะปรากฏว่าเย็นวันนั้น
อืม
ผู้บัญชาการภาค 6มีคำสั่งย้ายโจ้
อืม อืม
นะประจำสปก.
ครับ
แล้วก็ พี่ปัดนะครับ
อืม
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ส่งทีมเจเลนะครับ
ชุดใหญ่
ยุทธใหญ่ลงไปในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ทันที
อืม
ในวันเดียวกับที่อาจารย์เดเรียกร้อง
ครับ
นะ ปรากฏว่า ไอ้ขบวนการเหล่านี้ มันก็ไม่ได้ให้คลิปอาจารย์มา
ครับ
ไอ้คนที่มาติดต่ออาจารย์
ครับ
ก็ไม่ได้คลิป
ครับ
ทุกคนไม่มีใครได้คลิปผมพูดตรงๆอันนี้อาจารย์อย่าโกรธผมนะอันนี้ก็ต้องพูดความจริงให้ฟัง
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตามสบายเลย
ทีนี้บอกว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ทีนี้มันความที่อาจารย์ฟังมา
อืม อืม
อาจารย์ก็เลย พูดไปว่ามีถุงดำคลุมหัวอย่างนี้
อืม อืม
ปรากฏว่าหลังจากเป็นข่าวดังขึ้นมา คลิปนี้ก็ยังไม่มีใครได้นะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อน ปรากฏว่า คนที่คุมเซิร์ฟเวอร์ก็คือที่พันตำรวจโทเนี่ย
อืม ครับ
ส่งไปให้พันตำรวจเอกแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็มีทั้งพันตำรวจเอกมีทั้งทุกคนเนี่ยไอ้แก๊งสี่ตัวเนี่ยนะ
ครับ
มันก็รวมหัวกันละ
อืม
ทำอย่างไร เพราะตอนนี้โจ้เป็นจำเลยแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ ตำรวจรู้แล้วว่ามีมูลละ
ครับ
มีการแต่งตั้ง ระดับนายพลวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับที่6ที่ผ่านมา
ครับ
มีคนคนหนึ่งนะ มีชื่อ นะครับ เอาง่ายมีชื่อที่จะได้เป็น รองผบ.ตร.
ครับ
อีกคนหนึ่งก็ นะครับ หวังว่าตัวเองก็จะได้เป็น ระดับนายพล
ครับ
แต่เนื่องจากว่าชื่อของตัวเองไม่มี
อืม
แล้วก็เป็นอดีตเจ้านายเก่าของอดีตพันตำรวจเอกคนนี้
อื
นะ
ม
ก็เลยต้องการตอบแทนบุญคุณนายเพราะกลัวว่านายจะไม่ได้เป็น
ครับ
นายตำรวจระดับสูงตัวหลัก
ขึ้นไปครับ
ขึ้นตัวหลัก
อืม
ก็เลย ประสานกับเทพคนหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ประสานเทพคนหนึ่งขึ้นมาซึ่งเทพคนเนี้ย
ครับ
เขาเรียกว่า
อืม
อันนี้เรามีภาพนะเนี่ยเรามีภาพหมดนะ
อืม ครับ
ว่าเทพคนนี้ทำอะไรกัน
ครับ
เขาบอกว่าอะไรไหม
อืม
ถ้าใครมีคดี
ครับ
มีปัญหา
ครับ
แนะนำให้พบเทพ
อืม
ให้พบนักกฎหมายเทพ
ครับ
แต่ถ้าตัวทนายเทพ
เออ
มีปัญหา
เออ
กรุณาเรียกหานะ
อืม
กรุณาเรียกหา
อืม
อดีตผู้กำกับนครสวรรค์
อืม
เรื่องงานผมไม่รับปรึกษา แต่ถ้าเรื่องสร้างปัญหาปรึกษาได้สบายๆเห็นไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อครับ
เนี่ยอันนี้
อืม อืม
ผมมีนะผมมีแต่ผมให้ดูไม่ได้
ครับ ครับ
อันนี้มา
อืม
นะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีการ สร้างว่า มีตำรวจชั้นผู้น้อย
อืม
มาร้องนะมาร้องว่าถ้าหากไม่เปิดคลิปอันนี้
ครับ
ก็จะถูกฆ่าตายหรือถูกฆ่าปิดปาก
อืม
นะผมพูดให้ฟังว่าจะถูกฆ่าตายหรือถูกฆ่าปิดปากนะครับ เรื่องราวมันก็เริ่ม ใหญ่โตขึ้น นะเพราะกระแสเริ่มสื่อมวลชนให้ความสนใจมากขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับผู้ใหญ่ก็เริ่มมีการโยกย้ายเริ่มทำการสอบสวนสืบสวนอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับผมก็ทราบว่าเจรตำรวจชาติเนี่ย
อืม
ก็ได้มีการสั่งให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะทั้งรอบโรงพักทั้งในโรงพักทุกอย่าง
ครับ อืม ครับ
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อจะ ออกหมายจับ
อืม
กระบวนการเหล่านี้อยู่
เขาทำอยู่แล้ว
เขาทำอยู่แล้ว
อืม
ซึ่ง ผมทราบมาว่าเขาทำอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ เราเองเนี่ยได้รับผลชันสูตรของแพทย์
ครับ
ผมได้รับผลชันสูตรของแพทย์นะ
อืม
มาเนี่ยนะ ว่าผู้ตายตายด้วยสารเสพติด
ครับ
นะพูดตรงๆ
อืม
ผมก็เลย อาจารย์ มันจะเป็นยังไงวะไอ้ถุงดำคลุมหัวเนี่ย
ครับ
ทำไมผลชันสูตรแพทย์ถึงกลายเป็นว่าผู้ตายตายเพราะสารเสพติด
หนังคนละม้วน
มันไม่ตรงกับของอาจารย์นะ
อืม
อาจารย์มีคลิปไหม
ครับ
ผมก็ถามมีคลิปไหม
อืม
อาจารย์ก็บอกว่าไม่มี
ครับ
นะผมก็รู้แล้วว่า มันต้องมีอะไรทำแม่งอยู่แล้วนะ ผมก็สงสัยแหละผมก็เลยให้เพื่อนผมโทรไปถาม นะโทรไปถามไอ้เจ้าของกล้องนี่แหละว่าเฮ้ย
ครับ
ทำไมถึงตายด้วยอย่างนี้ เขาก็ไม่พูดมาก
อืม
ก็บอกว่าจะรู้ไปทำไมอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เราก็ไม่ว่ากัน แต่แล้วทีนี้ ปรากฏว่าช่วงบ่าย นะ ก็มีการปล่อยของออกมานะ
ครับ
ปล่อยของออกมาให้กับเทพคนหนึ่ง เอาปล่อยของมาให้เทพคนหนึ่งเนี่ย ในช่วงตอนที่เทพปล่อยของเนี่ย ผมได้รับหลังจากเทพเนี่ย15 นาที
อืม
เป็นตัวเดียวกับเทพที่เปิดกับคลิปเต็ม
อืม
5 นาทีกับ4 นาทีกว่า
ครับ
2 คลิปนะ2 คลิปนะครับแล้วก็ สื่อมวลชน ในไลน์กลุ่มตำรวจ นะครับแม้กระทั่งของอาจารย์เนี่ยผมเชื่อว่าได้ไล่เลี่ยกันกับเทพ
อืม
นะเพราะปล่อยของมาพร้อมกันไล่เลี่ยกันหมด
ก็หมายถึงว่าปล่อยโดยคนคนเดียวกัน
คนคนเดียวกันกลุ่ม
อืม
เดียวกัน
ครับ
แล้วปรากฏว่า เทพก็เลยมาเปิด
อืม
นะเปิดมา เทพก็เลยกลายเป็นฮีโร่เมซิน
ครับ
นะปรากฏว่าคนเปิดโปงเพื่อนผม <laughs> กลายเป็นคนตบทรัพย์ คนเปิดโปงกลายเป็นฮีโร่
ครับ
แต่คนที่เปิดโปงครั้งแรกกลายเป็นคนตบทรัพย์
เออ ครับ
ทีนี้เนื่องจากว่า ผมพูดให้ฟังว่า ไอ้สิ่งที่มันพลาดเนี่ยนะสิ่งที่กระบวนการนี้มันพลาดเพราะว่าเขาคาดการณ์ว่าโจ้เนี่ยจะต้องหนีตลอดชีวิตไม่มีทางกลับมาอีกแล้ว
ครับ
เพราะว่าคดีมันโทษประหารชีวิต
อืมหลักฐานมัดแน่น
หลักฐานมัดแน่นเพราะว่ามีการเปิดคลิปไปแล้ว
อืม
เขาก็มีการไปฉลองกันนะ
อืม
ผมให้อาจารย์ฟัง
อืม อืมเขาไปฉลองกันที่ไหนล่ะ
ผม ฉลองกันที่นครสวรรค์เลย
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
จะไม่บอกเลยชื่อร้านเลยเดี๋ยวร้านเขาอยู่ไม่ได้
เหรอ เหรอ
เดี๋ยวก็โดนอีก
อืม
ครั้งแรก อดีตผู้กำกับนครสวรรค์คนเนี้ย
อืม
ก็เอา กระเช้าดอกไม้
ครับ
นะไปให้ตำรวจที่นครสวรรค์หลังจากที่สำเร็จละ
ครับ
โจ้ถูกเชือดละเขาก็มีการเขาบอกว่าอะไรไหม
ครับ เออเขา
เขาบอกว่า ผมขอขอบคุณ อดีตผู้บังคับบัญชา นะที่ให้กำลังใจข้าราชการตำรวจในสังกัดสภ.เมืองนครสวรรค์
ครับ
ให้ปฏิบัติหน้าที่บริการรับใช้ประชาชน
อืม
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตดำรงความยุติธรรม ทุกข้อความทุกคอมเมนต์ที่เสนอมา ในเพจสภ.เมืองนครสวรรค์ ขอน้อมรับนะฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ให้กำลังใจตำรวจที่ดีๆที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ นะแล้วก็ว่า ภาพนี้หรือเอกสารของผมทั้งหมดเนี้ย
อืม อืม ครับ
ถูกลบหายไปหมดแล้ว
อ๋อทำไมต้องลบอ่ะ
ปัจจุบันนี้ ถูกลบหายไปแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่ามีคนรู้ความลับ
เออ อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ ลบทิ้งหมดแล้ว
ใช่คื
อ่า อืม
นก่อนที่จะมีการจับโจ้
ครับ
มีการฉลองกันระหว่างคนเก็บกล้อง
อืม
กับอดีตผู้กำกับนครสวรรค์
โอ
กับพ้วกมานั่งฉลองกันที
ฉลองกัน่
ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
กี่คนเลยทั้งหมดอ่ะนับไหม
1 2 3
อืม
4 5
อ๋อ
5 คน
ห้าคนมาฉลองกัน
มาฉลองกัน
อืม
นะ
อืม
ด้วยความสำเร็จ นะครับ
อืม
ด้วยความสำเร็จ อ๋อโอเค
อืม
โอเค
อืม ครับ
เดี๋ยวขอภาพออกก่อน
ครับ
เดี๋ยวฟ้องผมอีก
ครับ
ขี้เกียจไปมีคดี
อืม
อ่ะไม่ต้องใช้แล้วภาพ
อืม
ทีนี้คือหลังจากที่ เปิดไปแล้ว
อืม
คนให้ความสนใจแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติย่อยยับไปแล้ว
ครับ
นะ ก็ปรากฏว่า กระบวนการเหล่านี้ยังไม่ได้หยุดนะ
ยังไม่จบสิ้น
ยังไม่จบสิ้น
อืม
ยังไม่จบสิ้น ก็มีการกุเรื่องขึ้นมา
ครับ
โดยการใช้
อืม
คนพิมพ์ข้อความ
อ๋อ
inbox
เข้าไปในที่เพจ
ว่า เข้าไปที่ไม่ที่มือถือเขาแหละ
อ๋อที่มือถือตัวเอง
อาจจะเป็นมือถือตัวเองแหละ
ครับอ่า
บอกว่าตำรวจชั้นผู้น้อยบอกว่าอะไรนะเดี๋ยว
อืมครับอ่า ได้ส่งคลิป อืมอืม
นะ จะมาขอความช่วยเหลือ
อืม
ท่านเทพหน่อย
ครับ
เกี่ยวกับผู้กำกับที่รีดเงินอยู่คดียาที่สื่อเสนอข่าวไปแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้ผมได้เอาข้อมูลไปให้
ครับ
ทนายคลายทุกข์
เออ
พร้อมคลิปหลักฐานแต่กลับเอาคลิปที่ผมไปต่อรองผลประโยชน์กับผู้กำกับไม่ยอมเปิดเผยคลิปนี้ต่อสาธารณะ
อืม
หากคลิปนี้ นะไม่เปิดเผย ผมต้องถูกฆ่าตายแน่ๆ
อืม
นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับว่า
โอ้ ฟังดูตื่นเต้นยังไง
พอหลังจากที่
อืม
ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามเป้าแล้ว
อืม
เทพผมเนี่ย เกินเหตุเล่นเกินกติกา
ครับ อ๋อ
เล่นเกินคำสั่ง
อ๋อเหรอ
เล่นเกินใบสั่งละ
อ๋อ
เล่นเกินใบสั่ง
อืม
นะ
อืม
ออกสื่อออกอะไรกูเทพ
อืม
ไม่มีใครตอนนี้ใครจะยิ่งใหญ่เท่าเทพคนนี้แล้ว
ครับ
นะเพราะเทพคนนี้ใหญ่มากตอนนี้ใหญ่กลางไม่หมด
อืม ครับ
ในวงการ
อืม
นะปรากฏว่า
อืม
สามารถสั่งให้ผู้กำกับแต่โรงพัก นะทำอะไรก็ได้เพราะว่าผมเป็นเทพ
ครับ อืม อืม
สำนักงานตำรวจชาติบอกไว้เลยครับว่า
ครับ
ขณะนี้เทพคนนี้
อืม
สั่งการไปทั่วเลยนะโดยอ้างเทพอีกเทพหนึ่งซึ่งใหญ่กว่า
อืม อ๋ออืม
นะในการที่ ไปแกล้งเขาสารพัดแหละ
ครับ
ไอ้คดีไหนที่ หมายเรียกไม่ออกก็รีบออกหมายเรียกไป2 ครั้งเพื่อจะออกหมายจับเขา
ครับ ครับ
คดีไหนออกหมายเรียกครั้งที่1แล้วเขายังติดเขายังเป็นนี่ผมมีคดีนึงนะสน.วัดพญาไกร
ครับ เอ้าไปโดนอะไรอ่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเป็นพยานในคดีผม
ครับ
ปรากฏว่าเขาเป็นโควิด
ครับ
เราก็ทำหนังสือเลื่อนไปที่พนักงานสอบสวน
ครับ
ปรากฏว่า อยู่ๆเนี่ยเทพสั่งเลยให้ออกหมาย2ตอนนั้นที่เขาเป็นโควิดอยู่นะ
เหรอ
ถ้าไม่มาในวันที่10
อืม
กันยาเนี่ย
อืม
ออกหมายจับ
เหรอ
เนี่ยเอานี้อันนี้เราฟังต่อ
อืม ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเล่นเกินเหตุเพราะคิดว่าโจ้เนี่ยยังไงก็ไม่กลับมาแล้ว
ครับ อืม อืม
ด้วยความคาดการณ์ผิด
ครับ
ก็เลยบอกว่าเพื่อนผมไปตบทรัพย์ เพื่อนผมไปตบทรัพย์20 ล้าน
โอ้โห
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง20 ล้านนี่มายังไงนะ
อืม
ปรากฏว่าไอ้ลูกหูคู่ฮาของมันเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือผมพูดเลยก็ได้นะนายเกิดผลเนี่ย
อืม
ก็ออกมารับลูกเลยว่า
ครับ
ทนาย ตำรวจตบทรัพย์ผู้ต้องหา2 ล้าน
ครับ
ทนายตบทรัพย์20 ล้าน
โอ้โหครับ
ส่วนอีกไอ้คนหนึ่งก็
อืม
ไอ้หัวขวาน
ครับ
ก็พูดเหมือนกัน
อืม
นะ ทนายอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ความซวยของคนที่มันพูดโกหกอ่ะ
ครับ
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะนะ
อืม
มันก็ไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนใช่ไหม
ครับ
บอกว่า เจ้าของคลิปปลอดภัยแล้ว
ครับ อ๋ออันนี้ก็โชว์ได้ฮะ นึกได้ไหมนึกไง
โชว์ได้ไหม ปิดหน่อยดีกว่า
เออ
ปิดหน่อยเดี๋ยวมันฟ้องเราอีก
อ่าอ่า อืม อืม
นะ เอางี้อ่ะผมอ่านให้ฟังดีกว่าผมจะเปิดได้เดี๋ยวมันฟ้องเราอีก
เออ ครับอ่า
ทนายเทพบอกว่าท่านเทพบอกว่า
อืม
เจ้าของคลิป พุ่มกับโจ้ ไม่ใช่แก๊ง05
ครับอ่า
เห็นไหม เห็นไหม ท่านเทพบอกว่าเจ้าของคลิปไอ้นี่คืออยู่ในอมรินทร์ทีวี
ครับอ้างอิงได้เลย
และทุบโต๊ะข่าวอ้างอิงได้เลยอมรินทร์ทีวีและทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีช่อง 34ได้บอกว่าเจ้าของคลิปปลอดภัยแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
โดยท่านเทพบอกว่า เจ้าของคลิปเนี่ย ผู้กำกับโจ้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แก๊ง
ครับ
05นะที่เอามาให้เขาเห็นไหม
อืม ครับ อ่า
คือไม่ใช่กลุ่มของผู้กำกับโจ้
ครับ
เอามาให้เขา
อืม
แต่มีคนเอามาตบทรัพย์จริง
โอ้ยืนยันเลยนะ
ยืนยันเลย
ยืนยันเลย
ว่ามีคนเอามาตบทรัพย์จริง
ครับ
ปรากฏว่าโจ้
อืม
ออกมาแถลงเลยว่า
ครับ
ไม่มี
อืมครับ
พอโจ้ถูกจับไอ้หัวขวานรีบลบเลย
ครับ
ลบ Facebook เลย
อืม
ส่วนไอ้คนนึงเนี่ย
ครับ
ไปบอกเลยว่าผมไม่ได้ยืนยันเลยนะ20 ล้านนี้
ครับ
ผมฟังมา
โอ
ผมไม่ได้ยืนยันว่า
้ ครับ
เดชาเพื่อนผม
อืม
ตบทรัพย์20 ล้าน
อืมอืม
เห็นไหมแต่ละคนเริ่มกระล่อนละปิ้นป้อนละ
อืม ครับ
ปฏิเสธหมดลบคลิปมั่ง
อืม
ลบ Facebook ไปอีกคนนึงก็ไม่ยืนยันข้อเท็จจริงละ
ครับ อืม
ส่วนท่านเทพผม
ครับ
นะด้วยความอาจารย์เนี่ย
อืม
ไม่ได้เตรียมพร้อม
ครับ
นะจึงเป็นหมูให้เชือด
ครับ
อยู่ในรายการโหนกระแส
ครับ
นะอันนี้ไม่ว่ากันเพราะอาจารย์ไม่ได้เตรียมพร้อมเพราะความที่เป็นคนซื่ออย่างนี้แหละ
อืม ครับ
ถึงถูกเพื่อนเชือด
อืม
ทีนี้ปรากฏว่า นอกจากนี้เนี่ยยังมีการไปให้ นะสัมภาษณ์ ในรายการไอ้เขาเรียกอะไรวะ
Inside Thailand
ไม่ใช่อินเตอร์ไทยแลนด์
ใช่ไหม อ่า
ใน อะไรวะ
อ่าโหนกระแส
ไม่ใช่ที่ผมมานั่น ขับเฮา
อ๋อ Clubhouse อ่า
ท่านเทพผมเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ขับเฮา
อืม
บอกว่า โจ้เนี่ย
อืม
หนีไปกับ เนี่ยคนที่มี เนี่ยอิทธิพลน่ะพาหนีโน่นนั่นพอก็ถามว่า
อ๋อ
แล้วเทพรู้ได้ไง
ครับ
ปรากฏว่าเทพรู้มากเนี่ยบอกว่า ผมเชื่อมั่นในสายของผมครับ
โอ้โห
เพราะสายนี้เนี่ย
อืม
ผมเนี่ย เชื่อมั่นมาตลอด
เหรอ
มึงจะไม่เชื่อมั่นได้ยังไง
อืม
ในเมื่อ มึงหาแดกด้วยกันกับมัน
ครับ
เนี่ย
อืม
เพราะว่าอะไรไหม
อืม
ถ้าผมเปิดเผยตรงนี้ไปเนี่ย
ครับ
นะซึ่งหลักฐานตัวเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปมอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โอ้ครับ
นะ
อืม
โดยเฉพาะไอ้ที่บอกว่า ใครมีปัญหานะ
อืม
ปรึกษาได้
เหรอ
แล้วก็
นี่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 
ถ้าเรื่องสร้างปัญหา ให้มาปรึกษา อดีตผู้กำกับนครสวรรค์ได้
อ๋อเขาเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นตำรวจ
แล้วเขารับเรื่องอย่างนี้อ่ะ
เขารับเรื่องสร้างปัญหาเขาชอบสร้างปัญหาให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เอ๊ะมัน เอ๊ะ เอ๊ะตำรวจมันต้องรักษาความสงบใช่ไหม
ใช่แต่นี้เขาความแค้นของหุ่น
เออ อ๋อเอาเดี๋ยวจะเอาไปยื่นที่ไหนเนี่ย
ยื่นให้กับผบ.ตร.
อ๋อจะไปยื่นเมื่อไหร่ล่ะผู้สื่อข่าวเขาฟังอยู่เขาฟังอยู่
เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เหรอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่เกิน
เหรอ
ไม่นานหรอกนะ
เหรอ
ทีนี้ผมพูดให้ฟังก่อนว่า
อืม
หลังจากทุกอย่างเนี่ยเข้าล็อกเข้าพงหมดแล้ว
ครับ
ความซวยแล้วโจ้กลับมาแล้ว
ครับ
โจ้มาเยือนแล้วโจ้ก็รู้แล้วว่าถูกวางยา
อืม อืมครับ
ถูกวางยา
อืม
โจ้ทำผิดก็ว่าไปนะอันนี้ต้องพูดก่อนนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนไม่เข้าใจอีก
ครับ อืม แยกแยะ
ต้องแยกแยะนะโจ้ทำผิดก็โจ้ทำผิดก็เข้าคุกไปดำเนินคดีไปประหารชีวิตไป
อืม ครับ ครับ
อันนี้เราจะพูดถึงเบื้องหลังของกระบวนการเหล่านี้
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยความที่หวังผลเนี่ยนะ ด้วยความที่ระยำอัปปีมาก
อืม
ไอ้กระบวนการตำรวจชั่วๆพวกเนี้ยที่ต้องการทำลายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือ เอารูป จิตอาสา
ครับ
มาเล่น
อืม
เห็นไหม สำเร็จไม่พอยังเอารูปจิตอาสามาเล่น
ครับ อืม
ให้เห็นว่า โจ้เนี่ย นะเป็นจิตอาสา
อืม ครับ
นะของ 904 ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
อืม
โจ้เนี่ยเขาเป็นเน็ตไอดอล
ครับ
นะครับของจิตอาสา
อืม
ที่มาโดยกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6ไม่ได้มาในนามของจิตอาสาของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ ครับ
นะครับอย่าเข้าใจผิดนั่นเป็นเน็ตไอดอลนะครับเป็นเขาเรียกโครงการเน็ตไอดอล ดังนั้นตรงเนี้ยที่มีคนไปปั่นข่าวอะไรต่างๆเนี่ย นี่คือการหวังผลนะครับที่ต้องการทำอะไรบางอย่าง
ครับ
อันนี้พูดให้ฟัง กระบวนการชั่วเหล่านี้ แทนที่จะเอาข้อมูลที่เป็นคลิปวงจรปิดเนี่ยที่ตัวเองได้มาเนี่ย
อืม
ไปมอบให้กับพี่ใหม่ก็ได้
ครับ
ให้กับผู้การจังหวัดก็ได้
อืม
หรือให้กับผบ.ปัดก็ได้
ครับ
นะครับ ตัวเองก็จะได้คุณงามความดี
ครับ
จะได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม
แล้วนำคลิปนี้ไปสู่ดำเนินการออกมาจงมาจับ
ครับ
นะใช่ไหมนี่คือหน้าที่ของเขาแต่กลับเอามาให้เทพ
ครับ
นะ ดำเนินการเปิด สิ่งเหล่านี้ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า เนื่องจากว่า อดีตผู้กำกับนครสวรรค์คนนี้ หากินกับการเก็บสวย หากินกับนักการเมือง นะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่านักการเมืองคนนี้ นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตัวเองเนี่ยมีเงินก็ไม่น้อยๆกับผู้กำกับโจ้ นะครับรวยระดับ100 ล้านขึ้นไป
ครับ
ไม่รู้รวยโคตรพ่อโคตรแม่อะไรมันเพราะว่าเป็นแค่ระดับพันตำรวจเอกเงินเดือนก็แค่40,000
อืม
กว่าบาท
ครับ
แต่แม่งมีเงินเกิน100 ล้าน
อืม
พูดให้ฟังนะ
อืม
เกิน100 ล้าน
ครับ
ผมถามว่ามึงรวยมาตั้งแต่ชาติไหน จริงๆแล้วเนี่ย ที่มึงรวยมาเนี่ยเพราะมึงเก็บสวยทั้งนั้นแหละ เก็บสวยบ้อนเนี่ยทุกอย่างธุรกิจมืดหมด สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ผมต้องชื่นชมพี่ปั๊ดนะผบ.ตร. พลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ยุคนี้เป็นยุคที่ฝีแตก
ครับ
หลายๆเรื่องเนี่ย ที่ตำรวจเนี่ยนะครับถูกเปิดโปงได้เนี่ย มายุค นะครับ ท่านผบ.ตร.เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะว่าคนที่ อดีตเนี่ย ที่มัน ในวงการตำรวจรู้ๆกันอยู่ทั้งประเทศไทย การวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง
ครับ
นั่นคือวงจรอุบาท ที่มันทำให้กระบวนการที่มีการ เรียกทุนคืน
ครับ
ถึงได้เติบโต
อืม
นะครับจนมีเงินเหมือนอดีตผู้กำกับคนนี้เป็นร้อยล้าน
อืม
เพราะได้มาจากการวิ่งเต้นเป็นเด็กของผู้เรืองอำนาจ
ครับ
นะครับที่สามารถโยกย้ายแต่งตั้งคนของตัวเอง
อืม
ไปอยู่ที่ดีๆอยู่ทำเลทองแล้วก็ไปถอนทุนคืน
ครับ
แล้วเอาส่วนหนึ่งมาให้กับนะครับ ผู้บังคับบัญชาที่ตัวเองเนี่ยนะครับเข้าไปประจบสภ.
ครับ
ไปรับใช้นะครับต่อมานะ เมื่อมีการเก็บสวยแล้วก็
ครับ
อมครึ่ง
อืม
เขาเรียกวัดครึ่งกรรมการครึ่ง
ครับ
เนี่ยนะ จนกระทั่งมาถึงยุคนี้ ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง คนดีๆถึงได้มีการได้รับการสนับสนุน
ครับ
อาจารย์รู้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยนะ
อืม
คนจะได้เป็นผู้การเนี่ย
ครับ
ใช้เวลา10 ปี
อืม
นะ แต่สมัยเนี้ย ผมบอกให้เลยว่าเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ย ไม่มีการซื้อขายได้เลย
ครับ
เพราะผบ.ปั๊ดไม่เอา
อืม
นะ ผมพูดได้ฟังเลยว่าผมกล้าพูดได้ว่าผบ.ปั๊ดไม่เอา มันถึงมีการปราบปรามนะตำรวจประพฤติไม่ชั่วชั่วพวกนี้อย่างหนักนะ แล้วมันถึงได้มีการฝีแตกบางครั้งเนี่ยผมต้องบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่าตำรวจเนี่ยต้นทุนต่ำ นะครับเวลา จับ โจ้ไม่ได้ ก็โดนด่า
ครับ
จับโจ้ได้เร็วก็โดนด่า
อืม
แล้วพอโจ้ ไม่เอาโจ้มาแถลงต่อสื่อมวลชน ก็หาว่าตำรวจช่วยกันอีก
ครับ
ช่วยโจ้อีก และพอเอามาแถลง ก็บอกว่าผิดกฎหมาย
อืมตัวปลอม
น้องไวกิ้ง
อืม
นะ
อืม
ทำหน้าที่
อืม
ประจำพัน
อืม
ซึ่งเป็นงานของเขา
ครับ
เขาก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องมาดูแลในการประจำพันเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าโฆษกทีมงานโฆษก
ครับ ครับ
เอาโทรศัพท์มานะครับ
อืม
ให้ผบ.ตร.เปิดโฟน
อืม ครับ
ให้โจ้ถามเพื่อความได้ยินชัดเจน
ครับ
ก็โดนด่า
อืม
ผมถามว่า คุณ ไม่เข้าใจบ้างเลยครับว่าบางครั้งเนี่ยอย่าอคติจนเกินเหตุนะ
ครับ
ตำรวจดีๆที่เขาตั้งใจทำงานเขาก็ท้อหมดเขาก็เสียกำลังใจ นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูด้วยเหตุด้วยผลนะ ตำรวจชั่วๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ คุณต้องประณามเขา นะผมพูดตรงๆว่าคุณต้องประณามเขา ทุกองค์กรไม่ได้มีหน่วยงานไหนดี รับรองว่ามีคนชั่วทุกหน่วยงานทบวงกรมของประเทศไทยจะมีมากมีน้อยนะต้องมีแต่สิ่งที่มีการเปิดโปงคลิปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมเห็นด้วยที่ผมบอกไงว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะที่ใหญ่แค่ไหนก็ต้องเปิดโปงแต่การเปิดโปงแบบเนี้ย คุณเป็นตำรวจที่มีวงจรปิดอยู่ในมือแทนที่คุณจะไปให้ผู้บังคับบัญชา
ครับ
เพราะเหตุเกิดตั้งแต่วันที่5 คุณได้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดนี้ไปตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่6แล้ว
อืม
คุณควรที่จะไปให้ผู้บังคับบัญชาในการนะหรือไปร้องนะ
ครับ
หรือเอาไปให้ผู้บังคับบัญชาของคุณเนี่ยในการไป แถลงข่าวที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยให้ มอบหมายให้ผู้ใหญ่นะ จะดีกว่าที่คุณเอามาส่งให้เล่นกันแบบนี้ก่อนการมีการแต่งตั้งโยกย้าย กระบวนการเหล่านี้ มันก็คือกระบวนการที่เรียกว่าขัดผลประโยชน์กันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6นั่นแหละก็คือขัดผลประโยชน์กันในสภ.เมืองนครสวรรค์ ที่ เขาเรียกว่า แบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัว นะจึงมีการที่ ทำลายกันแต่การทำลายของคุณเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าตำรวจดีๆเนี่ยเขาเสียหายไปด้วย คนประชาชนเนี่ยปกติเขาก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นตำรวจอยู่แล้วเพราะตำรวจภาพลักษณ์มันเขาเรียกว่าภาพลักษณ์มันต่ำ นะพอมาเจอเรื่องโจ้เนี่ยนะ มันยิ่งทำให้คนเนี่ยหดหู่ที่เห็นภาพเหล่านี้